អូมัน អាចបន្ត ការប្រកួត បានទេ សម្រាប់បង្គោល ក្រហម
เห็นคู่ชกครั้งแรกนึกว่าโชคดีฮะ นี่ผ่านไปไม่กี่นาทีพี่แกโชคเลือดเลยนะ
បាទ កីឡាករ ថៃ ថ្មី
วันใหม่
បាទ
ว.เทคโนหลวงปู่สรวงนะฮะหรือมังกรเหล็กส.อู๊ดดี้ยิม
បាទ ឃើញ ទេ បាទ ភាគច្រើន បាទជួបបាទកីឡាករ ថៃអូ ហូយ បាទ ឆ្វេងមកក្តាប់ ដៃរបស់ សំប៊ុន
ปะทะมุมแดงจากประเทศกัมพูชาฮะจุนสมบูรณ์ ไม่ได้สี่ไฟหลังสุดเลยพี่แกไม่เคยชนะเลยนะวันใหม่
បាទ មិន ណុក ចោលទេ បាទ ឆ្វេង របស់ ក្រហម
ไฟนี้มวยกัมพูชาก็คิดว่ากินหมูละฮะ
បាទស្មាត់ឆ្វ
หมัดซ้ายทิ่มเข้าหน้าฮะโอ้โหจุนสมบูรณ์นี่ละฮะเดินเบียดเข้าเชือกตอนเข้าเชือกแล้วสาวหมัดต่อยก็พยายามบวกหมัดขึ้นมาเช่นกันวันใหม่เอากรรมการเชิญเข้ามุมฮะเอาจับจุนสมบูรณ์โอ้ยเลือดโชกโอ้ยถือศอกโอ้โห
េង មកកណ្ដាប់ ទៅលើ បាត់ម៉ៃ ហើយ ថែម បាទ ក៏ សំប៊ុន បង ជាមួយនឹង បាត់ម៉ៃ របស់ បាត់ម៉ៃសង ញ៉ាំដល់ បាទ ហើយបាត់ទៅ ហើយបាទ សំប៊ុន ចូល កែង របស់ កីឡាករ បាទល្អ មែនទែន ឥឡូវនេះបាទ
เอาละฮะ
បាទតម្លឹង ធ្វើ
ทีเราแล้วสินะ
ពោះ របស់កីឡាករ សំប៊ុនសំប៊ុន ដូរដៃ ដៃបន្ថែម
ศอกเข้าไป เปิดแผลเอาหมัดยับยับละศอกอุ้ยจ้วงสาวหมัดใหญ่โอ้โหกูเสียวขึ้นวะ
ស្ដាំ ដូរដៃ អា
บ่ได้ครับโอ้ยเลือดซาปานนี่กรรมการทรงสีบ่ให้ไปต่อกว่าแล้ว
បាទ បាទ សំប៊ុនថែមទៀត
ខៀវ កីឡាករវ៉ាន់ម៉ៃ។
ว้าย